สวัสดีครับ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเมนูสุดเด็ดที่จะทำให้ข้าวสวยร้อนๆของคุณ หมดหม้อได้ในพริบตา นั่นก็คือ น้ำพริกกากหมูค่ะ ใครที่ชอบความกรุบกรุบมันๆของกากหมู บอกเลยว่าห้ามพลาด เพราะเราจะมาทำแบบบ้านๆแต่ได้รสชาติถึงใจ กินกับข้าวเหนียวก็ฟินข้าวสวยก็อร่อย จะตักราดก๋วยเตี๋ยวก็ยำได้ เรียกได้ว่ากระปุกเดียวเอาอยู่ทุกมื้อ ก่อนจะเริ่มเรามาดูกันเลยว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ กากหมูกรอบๆหนึ่งถ้วย ถ้าใครมีเศษมันหมูสดก็นำมาทอดเองเลย จะหอมกว่าซื้อสำเร็จค่ะ กระเทียมไทยสิบกลีบ หอมแดงห้าหัว พริกแห้งทอดกรอบๆประมาณสิบเม็ด เกลือเล็กน้อย น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนชา ช่วยให้รสละมุนขึ้นค่ะ น้ำมันหมูที่เหลือจากการทอด หอมสุดๆ อย่ารอช้า เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ถ้าใครเริ่มจากมันหมูสดนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเอาลงไปเจียวในกระทะไฟอ่อนๆ จนเหลืองกรอบ อย่ารีบใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวกากหมูข้างนอกไหม้ แต่ข้างในยังไม่กรอบ เสร็จแล้วตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน ตั้งกระทะใส่น้ำมันหมูนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเอากระเทียมกับหอมแดงลงไปเจียวให้หอมเหลือง แล้วพักไว้ ต่อด้วยพริกแห้ง ทอดจนกรอบ มีกลิ่นหอมเตะจมูกเลยค่ะ ถึงเวลามันๆค่ะ เอาพริกแห้งที่ทอดแล้วลงครก ใส่เกลือเล็กน้อย โขลกจนละเอียด ตามด้วยหอมเจียว กระเทียมเจียว และน้ำตาลปี๊บ ตำจนทุกอย่างเข้ากัน หอมแบบสุดๆไปเลย ทีนี้ก็ใส่กากหมูกรอบๆลงไป ตำพอหยาบๆ ให้กากหมูแตกเป็นชิ้นเล็กๆ เคลือบกับพริกหอมๆ เท่านี้ก็พร้อมแล้วค่ะ น้ำพริกกากหมูของเรา โอ้โห พอเสร็จแล้วกลิ่นหอมฟุ้งทั้งครัวเลยค่ะ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือจะจิ้มผักสด แตงกวา ถั่วฝักยาว กะหล่ำปลีสดๆ อร่อยจนหยุดไม่ได้เลย หรือใครจะตักโรยหน้าข้าวต้มร้อนๆตอนเช้า ก็เด็ดไม่แพ้กัน น้ำพริกกากหมูสูตรนี้ทำง่ายมากๆ วัตถุดิบน้อย แต่รสชาติคือพาให้เพลิน จนต้องทำเก็บใส่กระปุกติดบ้านเลยล่ะค่ะ ลองทำแล้วบอกหน่อยนะคะ ว่าอร่อยแค่ไหน หรือถ้าใครมีสูตรลับเพิ่มอะไรเข้าไป ก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเมนูอร่อยๆแบบนี้อีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ